สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้พี่เพชรพามาดูไฟตอนช่วงยามเย็นเด้อ ช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 6 โมง 6 โมงกว่าๆนี่ เพราะว่าวันนี้พี่โซดาขึ้นไฟระย้าไปสองเส้น นี่ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้พี่เพชรอยู่ตรง <coughs> ถนนเลียบคลองประปาเด้อ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนน นี่ รถวิ่งผ่านไปผ่านมามองเข้ามาในร้านเราก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเด้อ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่วิ่งเข้าร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่ตอนนี้ก็ไฟขึ้นยังไม่เต็ม พี่เพชรก็เติมไปเรื่อยๆเอา นี่ก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ มองไกลๆก็จะทรงประมาณนี้เด้อ นี่เห็นไหม ในแต่ละซุ้มต่างๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเด้อ นี่ พอเราเลี้ยวเข้ามาตรงลานจอดร้านอีเป็ดของเราก็จะประมาณนี้ ตรงนั้นเป็นไฟโซลาร์เซลล์หลอดกลางเด้อ สำหรับลานจอด นี่ตรงนี้พี่เพชรก็จะเติมอีกหนึ่งหลอด นี่ตรงนี้นี่ ถ้าเติมตรงนี้อีกหนึ่งหลอดก็โอเค แจ่ม แล้วก็จะเป็นด้านหน้านู่นอะตรงทางเข้าปากทางเข้า สำหรับลูกค้าที่วิ่งไปวิ่งมามองเห็นไฟจะได้รู้ว่าตรงนี้คือทางเข้า เติมอีกสองหลอด สรุปแล้วตอนนี้เราขาดอีกสามหลอดนั่นเอง นี่ตอนนี้ก็ไปดูกันต่อเด้อ นี่ตอนนี้พี่เพชรก็ยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำสำหรับลูกค้าร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ ส่วนนี้ก็มีองครักษ์คู่กายลูกชายคนโตของไทอุดรนั่นเองคือพี่โถ นี่ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นี่ตอนนี้ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เด้อ เพราะว่าไฟตรงนี้ก็น่าจะใส่อีกหนึ่งหลอด น่าจะเป็นสี่หลอด นี่เห็นไหม วันนี้ผู้จัดการร้านเราก็นั่นเห็นไหม เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นกองฟางเด้อ สำหรับไว้นั่งชิวๆ นั่งเช็คอินถ่ายรูป นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ส่วนเป็ดเหลืองของเรา เป็ดน้อยสามตัวของเรานั่นเองก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่บนเนินของเป็ด นี่ สายตาบ้องแบ้ว มองจ้องออกไปด้านถนน นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น นี่โคมญี่ปุ่น นี่เห็นไหม ลมก็พัดวิววิว ต้นซากุระก็บาน ไปดูกันต่อเด้อ นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฟระย้าที่พี่โซดาติดวันนี้นั่นเอง แต่ที่สำคัญคือ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่แผง ไม้ไผ่นั่นเองนี่ก็จะประมาณนี้เด้อ เอาไว้บังแดดเอาไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงามของ ร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง ซุ้มนี้จะเป็นซุ้มพิเศษซุ้มรวมพลคนรักเป็ดเด้อ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่ง นี่ เชื่อไหมพี่ๆทุกท่านใส่ไม้ไผ่ ใส่ไอ้ ก็เอิ้นเขาเรียกไอ้ มูลี่เนาะนี่มูลี่ไม้ไผ่ก็โอเคสวยไปอีกแบบนึง นี่ตอนนี้ก็บรรยากาศในร้านเราก็จะประมาณนี้ ช่วง6 โมงกว่าๆเกือบจะทุ่มแล้วเด้อ นี่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะมืดหน่อยเพราะว่าพี่เพชรเล็งดูแล้วต้องมีหลอดไฟสัก2 หลอด หลอดไฟก็จะเป็นหลอดแบบที่ โซลาร์เซลล์ที่ปักสูงขึ้นมาประมาณเอวเด้อ ปักสัก2 หลอดตรงนี้ก็น่าจะสวยพอดีรับกันพอดีนี่ ส่วนบรรยากาศในร้านมองเข้าไปก็จะประมาณนี้นี่ไฟระยะตรงนี้พี่เพชรก็จะเพิ่มอีกสัก2 เส้น 2 เส้น มาตรงนี้นี่ให้ไปถึงตรงเป็ดเหลืองของเราที่อยู่ตรงนั้นน่าจะประมาณ2 เส้นได้อยู่ นี่โอเค บรรยากาศกลางคืนก็จะประมาณนี้เด้อเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าครัวหลักของเราเด้อ พี่ๆทุกท่านนี่เห็นไหมวันนี้ก็ ทั้งวัน คลิปน้อย 2-3 วันไม่ได้รู้สึกคลิปน้อยเพราะว่าวิ่งโน่นวิ่งนี่ งานเยอะพี่เพชรต้องเตรียมงาน ทำโน่นทำนี่รู้สึกว่าจะเยอะงานเยอะมาก นี่เห็นไหม ตู้ฟิตของเราก็ พบ พร้อมทุกอย่างเต็มตู้แน่นเอียด นี่พร้อมเบ็ดเสร็จ ทุกอย่าง พร้อมให้บริการลูกค้าที่มาใช้บริการร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นครัวนอกของเราเด้อนี่ครัวนอกของเราก็จะ
เขาไม่ได้เรียกครัวนอกเขาเรียกครัวเมียน้อย
เมียน้อยก็เมียน้อยไปหาให้เจ้าคนนะเด้อ ไปเดี๋ยวเอาพี่กอกเป็นหยังน่ะโวยวายไปดูพี่กอกกันนี่พี่กอกเด้อโอ้ยตกใจตกใจตกใจ โอ้ยบักกอก บักกอกโอ้ยหิวข้าวแล้วจะออกมาแล้วน่ะนะ
บอส
โอ้ย
จะหาคน
จะเล่นจะเล่นจะเล่นโอ้ยเหงือดไหล โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ เจอกันพรุ่งนี้ไปแล้วบ๊ายบาย